อีกหนึ่งแผล หนึ่งบทเรียนผ่านไป โอ้เขาไม่เบรกกันเลยจริงๆเลยนี่ เขาบอกว่าห้ามเบรก เปิดอย่างเดียว อ๋อ พี่พงศ์ก็ไปเหมือนกัน อ๋อไม่ใช่สิ น้องเอว่ะ อ้าว อีกหนึ่งแผล สายเปิด เฮ้ย
มันเป็นตมมังหันพอดี ตมเลือดความ
ไม่หนูก็ว่าจะไม่ล้มนะ
อะไรน้ำอะไรอ๋อน้ำเฉยๆใช่ไหม
เลือกอยู่นั่นน่ะมันนี่
เอ้ย
คอยที่แข็งคอยที่แข็ง
อ๋อ
ตัวมันเลือกอยู่มังหัน
อาจารย์ ต้องมีเครื่องมือแล้วด้วยนี่
นี่ว่าเอาเอาเอาเดี๋ยว
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
พอลงไหนอยู่ตัว
สไลด์มาเลยค่ะ
ตามไม่ทัน โอ้ ล่องลอยล่องลอยล่องลอย โอ้
สายเปิด
โอ้ย
สายเปิดมันก็มีบ้างไม่ธรรมดา
โอ้ยเข้าป่านี่มันมันอย่างนี้นี่เอง นี่นะครับโอ้โหเละเป็นเละ อือหือ
สไลด์ออกข้างพอดีแล้วไม่งั้นกองกันหน่วงอยู่
โอ้พี่พงษ์ตามหลังบอก
นี่ด่ากัน
บอกเมื่อกี้เห็นนึกว่าพี่พงษ์เนี่ย
พี่มันมันเจ้าตาย ข้าตั้ง
เออ
บอกไม่หวาน
ต้องเอามันไม่อยากไม่อยากงัดเดี๋ยวจะหัก
ลื่นแหมหนูก็ใส่มาเลยเหรอ
มันลึกมันลึกมันลึก
สาวแกล่งอีหลี ยอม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 
ยังไงเป็นยัง
ยอมเลย ใจอีหลีไหม เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อแล้วอาจารย์
ลอยสวยมากเลย
ออกตั้งแต่ว่าเป็นอย่างนั้น
สไลด์ออกมาเลยสไลด์จากหลุมมาเลย ดูรอยรถก่อนค่ะ
เกียกจมเลย
สไลด์ลงมาเลย
กันกันคอยลบว่าท่านมันกวางกันอีกเลย ไล่ด่ากันนะ
เอาไปทางนี้เร็ว
ไม่มันไม่แข็งไม่
มันลงนี่ไหมตรง
บอกสายเปิดไม่ว่างไฟ
นั่นรถไถเอาพานหนา
สาย สายเปิดไม่ว่าง
น่าจะเป็นรอยจากแทน
หมอคนคืนก็ไม่เจ็บเลยเนาะโอ้
เฮ้ยเบิ้ง
หมอก็ดี
จะว่าเท่าไหร่
เออก็จังว่า โอ้ยไม่อุปกรณ์ safety เขาช่วยได้เยอะอีหลียอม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 
กล้าไง
หมอแต่ว่ามาต้องมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บขี้มั่งละเย็นเนี่ย เออ โอ้ยแข็งแข็งแข็ง
กินเหล้าซอสแก้ดี
โอ้ย โอ้ย
แกมาแห้งดูด ดูดจึกเลยนี่
เดี๋ยววันเดี๋ยวเราจะไปทำการวัดความลึก ไม่หลังจากการพิสูจน์ทราบ เอวามาไม่มีเบรกจริงๆครับจนฮอดนี่ก็บ่เห็นไปเห็นอีกเทื่อนึงอยู่พุ่นประมาณสองเมตรนะ โอ้
ไม่ได้ทำเบรกอะรถมันลงของมัน
บอจากนี่มาไม่มีรอยรถออกคิดดูเอา <laughs> มาลงตรงนี้ทีเดียว โอ้ ของแท้ของแท้เขาสาวแกร่งนะครับโอ้ โห โอ้
ตั้งกลาง เออนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันเละด้วยเนาะ
มันเละเละ
โอ้
แห้งสะบัดไหม
เอาประมาณสิบห้าเซน
เบาลงมาเนี่ยเปิดให้ล้อหนามันจะลอยจักหน่อยหนึง
อืม
ถอยไปทางหลัง แต่ว่ามือโป คันเขาเห็นร่องน้ำบ่ฮู้ว่าร่องน้ำเลือกตื้นเขาเปิดให้มันยกล้อ ให้ล้อมันลอยเหนือน้ำให้หลังไป
อืม อืม
มือโปเขาเฮ็ด
ครับ
แต่เขาเฮ็ดบ่เป็น
พอส่วนใหญ่นะฮะพอส่วนใหญ่เจอโค้นนี่นะมันปัดอยู่แล้ว
เขาต้องคอย
เบรกได้คือเบรกเลยครับ ให้ล้อหน้ามันเข้าน้ำเบาๆก่อนค่อยค่อยเติมทีหลัง
อืม
หนูล้มเมื่อกี้เพราะว่าหนูเปิดเต็มเลยค่ะหนูเปิดเต็มเลยค่ะ
จวดเลย
เปิดลงน้ำค่ะ
เห็นแล้วเนาะเมื่อกี้ไล่ด่ากันมา
ให้ได้ขี้ดินมันหนุ่ม
เออ
กันมองนี่เป็นขี้หินว่าจะเก็ตสภาพเลยฮะ
เอาถ้าเมื่อยสัก สี่โมงอันนี้ สามโมงสิบสาม สี่โมงจังหวะ
เดี๋ยวพาถึงเรียนเป็นลองขอชีวิตผม
บุญแล้ว
ยังพอดี
แต่แล้วเฮียพ่อประสบความสำเร็จแล้วล้มแล้วเนาะฮะ
บ่
พี่พงษ์ไม่ล้ม
ที่ผมจักเชื่อเดี๋ยวนี้ที่โลด
โอ้ยบ่ได้ต้องออมแล้วให้ได้สั่น
กันมันซ้อนกันมันล่มเจ็บหนักนี่หันเบี้ยงออกได้ยังว่าห่วย น้อยเดียวว่าเขียดล้อหลังมันปิดทางนี้ก็โคกไม่วะ มึงเกือบกูตอนนี้
โอ้
ล่องล่องเดียวกันเลยวะ ไม่ได้กอดต้นไม้ก้อมกันอยู่
ไม่แต่ผมมาคนเดียวก็คือจะลงอีหลีแล้วถ้าไม่เห็นพี่พงษ์ลงเอ้ยถ้าไม่เห็นเอวาลงก่อนเนี่ยผมก็ไปคือกันแล้วผม <laughs> ไหว เอ้ย
เหยียบสมอเจ้ามาต่อดาบข่อยว่ากันแก่วะ รับรองว่ามันกอดกันหงอยู่
บอทิ้งไกลทิ้งไกลบิดไม่ทันทิ้งไกลเออ